ไม่เหลือเฮ้ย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 ไะเฮ้ยเฮ้ยใครนิูวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเดชิดซ้ายไหชิดซ้ายไหเ้ยอม่เแล้วไอไอไอนา้ไม่เอาแล้วเออกลัวน่ากลัวเ้ฝนลงแล้วด้วยฝนด้วยเนี่ย ต้เบอเลยเนี่ยเด้อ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 ตองอดต้อตดเนี่ยฝนตกอีกอ่ะจบแล้วเนี่ยจบเลยจบแล้วทุกอย่างจบแล้วตอนเนี้ยโอ้โหลงหนักด้วยได้ก่อโอ้โหลมแรงจริงอ่ะจริงแรงจริงฝนเด้อ ไม่น่ารอดหรอคะมาที่เข่าพัสุเมนเหมือนเดิมอ่ะไม่ใช่พสุเมนมันคล้ายๆกันแต่ว่ามันมีหลายป้อมมันมีหลายป้อมเลยโอ้ยมันไใกล้พี่มื่นไม่พี่มคนโบราณนะจริงๆแล้วพี่ต้องรู้ให้น้องมันตอกไม่ได้ แล้วถ้าฝนตกอ่ะเผื่อฝนตกนี่คือผมไม่ลงนะไม่ไม่บอกเลยตอนฝนตกไม่ตกก็ไม่ได้ลงก็ไปใส่ลุ่นี่เลยใช่อรือเปลไม่ต้องไม่ต้องมาพูดเราเฝ้ารถตลอดเลยไปเลยไม่ต้องไปผมไปไปพอมีไงนี่ไงอ๋ออย่างนี้ไดยใช่ไหมแดงสั่งซัมเรียบร้อยดีซี